ที่เห็นแปลงปัดอยู่นี่ครับ เป็นฝีมือของน้องใหม่เด็กซ่อมพระนะครับ
อืม
พี่ณคมนัน
ครับผมครับ
<laughs> สุกลาบ98นะครับ วันนี้มาแล้วเอาให้ครบเมื่อกี้ปิดทองไปแล้วนะฮะ ไม่ให้มาลงน้ำยาเหลือ เดี๋ยวจะให้ไปล้างพระด้วย <laughs> เอาให้ครบ ขั้นตอนนี้ไม่ได้1 2 3อันนี้เป็น อันนี้มาขั้นตอนที่3คือลงน้ำยาใช่อันแรกคือเนี่ยดูนู้นตรงนู้นฝั่งนู้นเห็นไหมเอาน้ำยาลอกสี
ขั้นตอนที่3 ใช่ไหม อ๋อนี่ขั้นตอนแรกมั้ง
โจ้ทำไงเนี่ย
นี่ขั้นตอน
ไม่ขอดู
ขั้นตอนแรกวะ
กำลังเอาน้ำยาลอกสีออกให้หมดซึ่งอันตรายมาก
โอ้
เพราะน้ำยาลอกสีมันกัด
อ๋อ เราต้องใส่ถุง
ทำให้ตอนแรกท่านไม่เห็นลายนะตอนนี้ลายเริ่มชัดเลยไหม
อืม
จะลองขั้นตอนแรกได้ไหม
ได้
เอาดิ
เอาทีละขั้นก่อน
อันนี้ ตรวจงานตรงไหนที่ยังไม่มียังไม่เรียบนะหรือว่ายังไม่สวยงาม เอาให้ทั่ว อธิษฐานไปด้วย ได้เหงื่อมากกว่าเตะบอลอีกนะ หลังแฉะเลย เมื่อน้ำยาแห้งครับพระปางสมาธิก็ ต้องเรียนเชิญพี่แต้มครับมาผู้อาวุโสที่สุดในกลุ่ม เด็กต้มพระครับมาปิดทองประเดิมก่อน
สูงสุด ก็ต้องปิดยอด
เดี๋ยวเจ้าของพระที่ลงน้ำยาไว้ หมดจากกินก๋วยเตี๋ยวเพลินนะครับ เพลินน้ำยาแห้งแล้วเราต้องปิดไปก่อน
กลุ่มเพื่อนเพื่อนแก้วใช่ไหม
ครับ
บอกให้โดนแย่งหมดแล้วเนี่ย
เวลาผ่านไป งานปิดทองก็ยังเริ่มดำเนินการไปอยู่ ครับโดยแก๊งเดอะแก๊งสาวๆอักษรคุณแม่
หน่อยหน่อย มา
ว่าที่คุณแม่ยายครับอ้าวเปลี่ยนมือเหรอ
ขอบคุณค่ะ
แม่
ใจบุญด้วยนะคะ
เพื่อนหน่อย เปิดทองขอเปิดทองก่อน
นี่ค่ะฝั่งนี้ค่ะ
ขอเปิดทองก่อนไม่ใช่ ต้องเปิดอีกแบบหนึ่ง
อันไหน น้องตกใจ แล้วแบบเอ๊ะไปไหนวะ แล้วเลย
พระประจำวันเกิดวันจันทร์นะครับ หลวงมโนได้กำลัง
ผมมาวันพฤหัสไม่รู้มาเกี่ยวอะไรกับวันจันทร์ก็ไม่รู้
<laughs> นู่นไงก็เขาปิดคนวันจันทร์เนี่ยปิดทองวันพฤหัสอยู่
นักงานฝีมือเรางานช่าง
งั้น คนพฤหัสก็เลยต้องมาขัดให้คนวันจันทร์
ส่วนใหญ่คนวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นทาสของวันจันทร์ครับ
แล้วอย่างนั้นเหรอ งอนอะไรเนี่ย
วันอาทิตย์ครับ
<laughs> นี่วันจันทร์แน่นอนใช่ไหม นี่กับวันอะไร
วันเสาร์
เอ้า เขาวันเสาร์นี่หว่า
ฟางห้ามญาติให้วันเสาร์อาจารย์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นน่ะดิ
อยากฟังอะไรว่าละคุณเนี่ย
นี่ฮะ
ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนมันไม่ได้ทาเนี่ยน้ำมันมันไม่ถึง น้ำยาค่ะ ใช่ มันไม่เข้า พระโมลีเหรอ พระโมลีใช่ไหม อุ้ยมีทอง
โอ้โหสวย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 
หล่นไปในบาตร ในบาตรนี่ถือว่า นี่คุณหรือ สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ดีมากอันนี้นะนี่มีออกไปนี่ ไม่ตัดจับ ตรงไหนมันร่วงเองเนี่ยเราไม่ต้องรอ
เอาละครับทำการปิดทองปัดทองแล้ว
หลุดมาสองตัว เราบอกว่า
มาทำมาทองแล้ว
นี่เห็นไหมเนี่ย คุณแก้วค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นปัญหาไหม เป็นรอยตั้งแต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยค่ะต้องแก้
งั้นแสดงว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อม
เดี๋ยวซ่อมอีกรอบ
ตอนปิดไม่ดี ปิดไม่ทั่ว สมมติให้จิ้มก่อนก่อนปัดจิ้มก่อนจิ้มให้ทองติดน้ำยาก่อน
อ๋อโอเค
แล้วค่อยเป็นวงกลม
ปรมาจารย์นี้บอกลูกศิษย์กันเละเลยทีเนี้ย
ยิ่ งเงายิ่งปัดนานๆยิ่งเงาครับยิ่งเงายิ่งสวย
อ๋อเหรอคะ เราไปจิ้มก่อน
เดี๋ยวนี้ตรงเวลาละ
มือใหม่หัดขับมาหนึ่งท่านแล้วครับ
เมื่อก่อนนี้สะสมนาฬิกาตั้งโอ้โหเรือนแสนแต่แบบ
ขอต้อนรับสู่ เด็กซ่อมพระกลุ่มเนี่ย
เวลามันราคาถูกมาก
ขอดูกระเป๋าเลยไหมกระเป๋า
การรักษาเวลาใช่
โอ้สีเดียวกับ
การรักษาเวลา
แบม
สีถูกไหม
อย่าไปยอมมานี่เลยแบมนี่มาเร็ว
คนที่จะคอยแบบ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
สีภูมาต้องการมาอย่ายอมสีภูสาว
มา
เราต้องมานอนคน
สีภูเหมือนกัน
แก๊งสีชมพูใช่ไหม
เดียวแต่เรานอนคนเดียวก็ตื่นสายนะ
เอาผ้าถุงมาตรงนี้ใกล้ๆนี่แล้วยืนไม่ยืน
โอ้ยชัดเจน
นะอุปทาเช่
เอากระเป๋าวางก่อนไหม
ไม่ สี
ไม่ได้
อ๋อจะให้มัน
เดียวกัน
กระเป๋าแล้วกระเป๋าแล้วจะน้ำตาร่วงนะคะ
มีกระเป๋าด้วย
แต่
ปวดกระเป๋า
ห้ามมองกล้องทำงานไปห้ามมองกล้อง
เอาวิดีโอเหรอ
อันนี้
เราจะไม่ให้โชว์ไม่ต้องไปถ่ายให้เห็นหน้าเขาด้วย
สมาธิไป ห้ามมองกล้องนะห้ามมองกล้อง
มันย้อน
นะ
ปัดให้หมดเลยปัดม้วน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 
แสง
แสงมันย้อนเยอะไม่เป็นไรเรา
แล้วก็ให้ออก
มือข้างหนึ่งจับตรงนี้ด้วยนะ โอเค
โอ้โห
ดี
โอ้
โอ้
โห
ให้ดูดีเลย
โห
แต่อย่ามองกล้องนะเดี๋ยวไป
ไม่งั้นมันหนักข้าง
มองผ่านเลน
เขาเรียกในช่างภาพเลย
มองผ่านเลนชาร์จ
ผมเป็นอาร์ตไดที่
นี่
น้าแต้มมาแล้วนะ งานน้าแต้มหนึ่งงาน
ใช่ใช่ใช่
นั่งได้นั่งได้จะไม่เมื่อย
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะนั่งได้เลยเอาที่ถนัดเลย
ไม่เมื่อยไม่เมื่อยโอเค
กับเก้าอี้มาถนัดก็ได้ค่ะ
ได
อย่างเงี้ยพอเราอย่างเงี้ยเราก็จะปัด
้
แต่เป็นไงครับเคยเห็นงานแบบนี้ไหม
องค์ใหญ่
งานปิดลงรักปิดทอง
ไม่เค ยแต่องค์เล็กๆก็ไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ามีเพื่อนเป็นแก๊งที่ปั้นพวกพระพิฆเนศปั้น
เคยทำแล้วเหรอเคยทำไหม อืม
ท้าวเวสสุวรรณอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ผมก็มีที่องค์ที่ผมปั้นเพิ่งหล่อเสร็จอยู่ในรถ
เอาเลยเอาลงปิดทองเลยไหม
ไม่ได้เพราะลูกค้าเขาเอาเป็นผิวเงิน
<laughs> อ๋อ อืม
ให้มันเหมือน
นี่เดี๋ยวมาดูนี่ดีกว่า ไม่น่าเชื่อครับ น้องแบมเกิดวันจันทร์พี่แต๋มเกิดวันจันทร์
จ้า
ใช่
วันจันทร์ค่ะปุ้ยค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร น้องปุ้ยเกิดวันจันทร์
โซเฟียวันจันทร์ค่ะ
โซเฟีย น้องพลอยวัน
พลอยวันจันทร์
น้องพลอยวัน
จันทร์
เอาเลยเว้ยพี่แต๋มมันไม่บังเอิญ
ไม่บังเอิญ
อาจารย์เป็นหัวหน้าแก๊งวันจันทร์
เราไม่ได้นับเลยนะว่าไม่ได้นัดกันนะว่าใครเกิดวันจันทร์มาทำกัน
นี่หัวหน้าแก๊งไอ้แบบนี้รองเจ้าว่า
น่าจะว่าเจ้าว่า
ไอ้นี่แค่เจ้าว่า พรรษาแก่กว่านักพรรษา
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
เป็นแม่ชีค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าวันนี้เป็นวันนี้วันจันทร์ด้วยนะ
ใช่
แล้ววันนี้วันจันทร์ด้วยแล้วก็เป็น
วันจันทร์
ถือว่า
รวมพลคนเกิดวันจันทร์
วันนี้ก็วันจันทร์ขอโทษ
ไม่ใช่แต่หนูกำลังจะบอกว่าถือว่าทำบุญวันเกิด
วันเกิด
อ๋อ
เพราะว่าหนู20แต่ว่าหนูทำงาน
เดือนนี้เหรอคะอายุ20เหรอคะ
ค่ะ
เฮ้ย
เกิด20เดือนนี้
เกิดวันที่20
20 พฤษภา
วันเดียวกับ
เอาจริงวันนี้22
อ๋อ
22 มิถุนาเห็นไหมคะ
งั้นต้องขอเค้กด้วยกันแล้วแหละ yellow ไหม yellow ไหม
ไปเลยเปล่าแล้วเอาแล้ว
อันนี้พูดจาดี
ไป
พูดจาดี
yellow ไหมรวมพลคนวันจันทร์ต่อวันอีกก็ไป
เดี๋ยวอาจารย์จะร้องเพลง birthday ให้เรา
เย้
ไปลูกสาว 29 พฤษภา
เอาจริงๆนะ
เอาไหม
นัดเร็ว
เอาสินับสิ
birthday
เอา
โอ้ย yellow ไหม yellow ไหม
ได้
ลูกสาว20มิถุนาหนู22มิถุนาลูกสาวหนู29มิถุนานี่20พฤษภาอะไรกันนี่
ส่วนแบม 20 มิถุนายนนี้ครบ1 ปีในการซ่อมค่ะ
เอาให้ได้นะแบบนะ
นี่
ไม่สน
ขอนิดนึง
ฟังคำตอบแล้ว เราจะปิดทองอีกนานไหม
จนกว่าเอ็นข้อมือไม่ไหวค่ะ
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ยอีกประมาณ50 ปีลูกเอ้ย
ไม่น่าเชื่อนะครับคนเกิดวันจันทร์
น้องพลอยค่ะต้องอย่าให้เยอะเห็นไหมถ้าสมมติว่าไหมถ้ามันเป็นแบบนี้มันเยิ้มเห็นไหม
ค่ะ เยอะเหรออ๋อ
ไม่เกิดวันอะไร
เดี๋ยวเราปิด
ฮะ
เกิดวันอะไร
ทอง
เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วอย่าต้องทวนความจำออกมาให้ได้
ไม่เอาแล้วต้องไม่ได้จำ
บางลำพึง
ผู้ชายไม่ค่อยจำวันศุกร์
<laughs> เพิ่ง15 นาทีนี่เองนะพี่นะ
ลืมแล้วความจำสั้นมากที่กว่าปลาทอง
ต้องปาดออก ที่มันเป็นรอย
หมดไปหนึ่งชาติ
เป็นผู้ชายครับมายืนดูผู้หญิงทำงานนะครับ
ก็จะเข้าไปก็ไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้าวงใน
<laughs>
เนี่ยแล้วเขาใส่ชุดสวยๆมาแล้วสีสว่างๆมาพร้อมเลอะเลยแล้วเนี่ยแบบ คือต้องแบบ เขาเรียกว่าเจริญภาวนาจิต สมาธิในการจรดพู่กันลงไป
อือหือ
ด้วยสติสัมปชัญญะ100%เพราะมิฉะนั้น
เสื้อจะเลอะ
จะกระเด็นมาเลอะเสื้อได้แต่ละตัวเสื้อเป็นหมื่นนี่โอ้โหแบบ
แล้ว ดูคุณนายแต่งตัวเนี่ย
ใช่
ดู
จริงๆใครไม่รู้นึกว่าแบบจริงๆแล้วเป็นพรีเซนเตอร์มาทำให้ดูต่อหน้ากล้องจริงๆเขาทำทั้งวันชุดนี้เลยกลับบ้านชุดนอนยิ่งกว่านี้
จริงป่ะ
โอ้โหชุดนอนเขาจะไม่พูดเล่นผมไม่เคยเห็นผมจะไปเห็นได้ยังไงครับผมจะไปเห็นได้ยังไง
จริงไหมจริงไหม อ๋อเขาบอกเขาไม่ใส่ชุดนอน
เอออ๋อโอเค ถ้างั้นอยู่ด้วยกันได้
มันลุ่มล่าม
หาเรื่องโดนต่อยนี่ในวัดในวา
รวม
เออ
เป็นไงครับมาครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ดีมากค่ะชอบ
เพื่อนบอกว่าไงแบมบอกว่าไง อ๋อ
แบมบอกว่าคือหนูเห็นเพื่อนมาทำตั้งนานแล้วค่ะแต่หนูว่าไม่มีโอกาสเพราะว่า
เออ บอกว่า อืม อ๋อรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าทำอะไรบ้าง
รู้ค่ะ
กีดกันใช่ไหมเพื่อนกีดกัน
ไม่เคยกีดกันเลยแต่หนูว่าติดงานหนูว่าติดงานเพราะว่าส่วนใหญ่แบมเขาจะมาเสาร์อาทิตย์
อ๋อ อ่า
แล้ววันเนี้ยหนูว่าง
เสาร์ที่ทำงานเนี่ย
ทำค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
คือของหนูว่ามันเป็นงานอีเวนต์ออกบูธคือหนูไม่ได้ทำงานประจำอีเวนต์น่ะเสาร์อาทิตย์
อ๋อ อ๋อ เสาร์ที่นี่วันหลักเลยวันหลักเลย
วันหลักคือหนูต้องทำงานหนูไม่ค่อยว่างวันธรรมดาแล้วพอดี
อ่า
week นี้เห็นเพื่อนโพสต์ว่ามีไปซ่อมพระที่วัดลาดสนุ่น
อ่า
ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
<laughs> สนุ่นสนุนไม่รู้แล้วก็คืออยากตั้งใจก็เลยเห็นเพื่อนมาก็เลย
ทาอยู่ไม่เหลือเลยเนี่ยทำไมทา
ขอมาอนุโมทนาบุญด้วย
อ๋อแล้วเพื่อนบอกว่าจะมีพี่ตันมาด้วยเนี่ย
ไม่ทราบคือตั้งใจอยาก
รู้จักไหมคนนี้รู้จักไหม
รู้สิ
รู้จักค่ะ
ไม่รู้ล่ะ
<laughs>
แล้วแบบเนาะ
ขอบคุณครับ
เชิญเชิญ ตรงไหนที่ยังไม่เรียกไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน
อุ้ยขอโทษค่ะ
โอ้ยโทษครับ
ไหว้ก่อน
ทับขาครับ
มือใหม่
ไหว้ขออธิษฐานขอขมาก่อน
เดี๋ยวคราวหน้ามาให้ไม่ทำเป็นเรื่องเป็นราว
ได้ครับ
คราวหน้ามาก็จับ
ใช่แล้วก็ใส่เสื้อสีขาวไปนะพร้อมเลอะพร้อมเลอะ
ค่ะ
พูดนะคะ พร้อมเลย
ล้วงเข้าไปติดยังไงถึงเวลาติด
ใช้ผู้กัน
รู้กันเลยใช่ไหม
แย่
แต่มันเป็นอย่างนี้เสร็จมันก็ปิด
ผสมอะไรได้บ้างครับ ได้เลยใช่ไหม
ผสมไม้แล้วแก้วผสม
ผสม ถ้ามันคนแปลกก็จะผสมน้ำมันสน
เหมือน
น้ำมันสน
ล้างแค่เลอะมือคือล้างน้ำออก
ใช่ล้างน้ำ
ไม่ออก ถ้าแล้วก็รีบเอาทิชชู่เปียกเช็ด
หมายถึงว่า
ถูๆออก
ก็คือจะเป็นสีดำ
ใช่ ก็เป็นแบบเนี้ย
ตรงนี้
ก็เป็นอย่างเงี้ย
เยอะเลยคือถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นตรง
เป็นอย่างนี้